สวัสดีครับพบกับผมยุดบางขวางกันอีกแล้วสำหรับวันนี้ผมจะขอนำเสนอเรื่องราวของโจรป้นอีกรายหนึ่งซึ่งถูกให้การซัดทอดจากเพื่อนโจรด้วยกันเองโดยที่ฝ่ายผู้เสียหายมีพยานเพียงปากเดียวเท่านั้นทําให้ฝ่ายโจรมีโอกาสสู้คดีชนะได้แต่เมื่อมีพวกโจรมาร่วมเป็นพยานโจ์ให้ก็ส่งผลทาให้คาให้การของฝ่ายโจดมีน้าหนักแน่นหนาทาให้ศาลเชื่อว่าผู้ถูกกล่าวหาได้กระทำความผิดจริง จนนาไปสู่การลงโทษขั้นสูงสุดตามกฎหมายของไทยนั่นก็คือประหารชีวิตเรื่องราวของคดีนี้จะเป็นอย่างไรเชิญรับฟังกันได้เลยครับในช่วงปีพศ2480นายเต็งแก้วกําเนิดนับเป็นคนมีฐานะดีคนหนึ่งในตำบลไผ่ขวางอําเภอท่าหลวงจังหวัดพิจิตรซึ่งนายเต็งมีภรรยาชื่อนางเล็กทั้งคู่มีลูกสาวด้วยกันสองคนชื่อนางสาวกิมไลและนางสาวสัารี ทั้งหมดพักอยู่ในบ้านหลังเดียวกันโดยมีนายหลีอินทระโอพาสเป็นคนสนิทของนายเต็งรู้ดีว่านายเต็งมีทรัพย์สินอะไรบ้างและเก็บซ่อนเอาไว้ที่ไหนตลอดเส้นทางเข้าออกและทางขึ้นบ้านนายหลีรู้หมดด้วยความโลภที่อยากได้ทรัพย์สินของผู้อื่นมาเป็นของตนเองนายหลี่จึงไปชักชวนนายวานมายังนายบางนายจำหลัดนายขาและพักพวกอีกสองคนให้ร่วมกันป้นบ้านนายเตง โดยที่นายิจะเป็นคนนําทางให้พรรคพวกไปป้นและชี้ช่องทางบุกข,ขึ้นบ้านรวมทั้งเส้นทางหลบหนีซึ่งแทบทุกคนตกลงที่จะเข้าร่วมป้นยกเว้นเพียงคนเดียวคือนายบางที่ไม่ยอมร่วมป้นด้วยวันที่30พฤศจิกายนพศ2480ช่วงคำ่ำหลังจากรวมหัวหาพรรคพวกร่วมป้นกันได้แล้วนายรินายวันนายจรัดนายขาและพรรคพวกอีกสองคน ซึ่งไม่ได้ระบุชื่อไว้ได้พากันไปประชุมวางแผนและกินเหล่าย้อมใจกันที่บ้านของนายริ้วพ่อของนายจำหลัดโดยมีนายตันญาติของนายริ้วร่วมรับดูด้วยจนกระทั่งเหล้าหมดไปสองขวดทั้งหกคนก็พากันออกจากบ้านของนายริ้วไปซึ่งนายวันมีปืนลูกซองยาวถือติดมือไปหนึ่งกระบอกส่วนคนอื่นๆมีขวานติดตัวเป็นอาวุธในช่วงกลางดึกเมื่อก้าวย่างเข้าสู่วันที่หนึ่งธันวาคม พอ2480ซึ่งใจเลิกดาวโจรนายหลีก็ได้นําทางแก้งโจรทั้งหมดมาถึงบ้านของนายเต็งจากนั้นได้ชี้ช่องทางขึ้นบ้านให้กับพักพวกร่วมกวนนายวันและพักพวกที่ไม่ได้มีการระบุชื่ออีกสองคนพากันขึ้นไปบนบ้านของนายเต็งส่วนนายจำรัดและนายขารออยู่ที่พื้นดินด้านล่างตัวบ้านในขณะที่นายหลีหลบออกจากบ้านไปเพื่อไม่ให้นายเต็งและคนในบ้านเห็นว่าตนเป็นคนพาพวกโจรมาป้น ในขณะที่นายวันและพักพวกเดินขึ้นไปบนเรือนของนายเต็งนางเล็กเมียของนายเต็งซึ่งนอนอยู่ในครัวได้รู้สึกตัวตื่นขึ้นและรู้ว่ามีโจรกําลังขึ้นมาบนบ้านจึงส่งเสียงร้องเรียกให้คนช่วยนางสาวกิมไล์นอนอยู่ในห้องได้ยินเสียงแม่ร้องเรียกให้คนช่วยก็รีบลุกขึ้นจากที่นอนแล้วไขไส้ตะเกียงลวที่จุดทิ้งไว้ให้สว่างขึ้นถือเดินออกมาจากห้องเพื่อดูว่าเกิดอะไรขึ้นก็ทันได้เห็นนายเต็งพ่อของตน ถือเหล็กแหลมที่ใช้เป็นฉมวกสําหรับแทงปลาออกมาที่ระเบียงเจมที่จะใช้เป็นอาวุธต่อสู้กับคนร้ายจากแสงตะเกียงสองให้เห็นโจรคนหนึ่งซึ่งนางสาวกิมไลรู้จักดีว่าชื่อในวันเพราะเคยเจอกันมาก่อนได้ยกปืนลูกซองขึ้นประทับบ่าแล้วยิงใส่ไปที่นายเตงหนึ่งนัดเสียงดังสนั่นกึกกล้องขึ้นในยามดึกกระสุนพุ่งเข้าล่างนายเตงอย่างเผาขนจนล่างสุดทับวลงกองกับพื้นเลือดไหลนอง เมื่อนางสาวกิมไรเห็นพ่อถูกในวันยิงต่อหน้าต่อตาก็ตกใจสุดขีดส่งเสียงร้องขึ้นในวันซึ่งหักลำกล้องปืนดีดปอกกระสุนออกแล้วใส่ลูกกระสุนเข้าไปใหม่ได้หันมาขู่นางสาวกิมไรให้เงียบเสียงส่วนคนร้ายอีกสองคนได้เข้ามาแย่งตะเกียงไปจากมือของหางสาวกิมไรแล้วพากันเข้าไปค้นหาทรัพย์สินภายในห้องโดยมีในวันยืนคุมตัวนางสาวกิมไรไว้เมื่อคนร้ายทั้งสองคนเก็บกวาดทรัพย์สินในห้องเสร็จ ก็ออกมาช่วยกันปลดทรัพย์สินจากตัวนางสาวกิมไลนางสาวสํารีและนางเล็กไปจนหมดรวมมูลค่าทรัพย์สินที่ได้ไป391บาท20สตางค์เสร็จแล้วโจรทั้ง3ได้ลงจากเรือนไปสมทบกับคนข้างล่างพากันหลบหนีไปซึ่งคนไร้ได้ทำทรัพย์สินตกเรีย่ยราดระหว่างทางจำนวนหนึ่งเมื่อเห็นว่าพวกโจรได้หนีไปหมดแล้วทั้ง3คนแม่ลูกได้รีบเข้าไปที่ร่างของนายเต็งเพื่อให้การช่วยเหลือ ก็พบว่านายเจงได้ขาดใจตายคาที่ไปก่อนแล้วโดยมีปอกกระสุนปืนลูกซองตกอยู่ข้างศพหนึ่งปอกนายแ่มผู้ใหญ่บ้านเมื่อทราบว่าลูกบ้านถูกโจรปล้นก็ได้รีบมาที่บ้านหลังดังกล่าวแล้วเก็บปอกกระสุนปืนของกลางไว้เพื่อส่งมอบให้ในายอำเภอในภายหลังซึ่งนางสาวกิมร้ายได้บอกกับผู้ใหญ่แ่มว่าคนร้ายที่ยิงนายเจงพ่อของตนคือนายวันเมื่อนายทวินนายอำเภอท่าหลวงพร้อมกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองและตำรวจ มาตรวจสอบที่เกิดเหตุและทําการชนะสูตรพิกศพเสร็จก็ได้ทําการสอบปากคํานางสาวกิมไลพยานปากสําคัญไว้และรับมอบปอกกระสุนของกลางจากผู้ใหญ่แช่มไว้เป็นหลักฐานส่วนนางเล็กและนางสําลีให้การว่าไม่เห็นว่าใครเป็นผู้ยิงนายเต็งเพราะตกใจที่ถูกโจนป้นบ้านจึงหลบกันอยู่แต่ในครัวทําให้ไม่เห็นเหตุหการณ์ภายนอกหลังจากรู้ว่าในวันคือคนร้ายที่ยิงนายเตงจนตาย ทางฝ่ายปกครองและตำรวจยังสืบทราบอีกว่านายจำลัดและนายขาเป็นคนร้ายที่เข้าร่วมป้นในครั้งนี้ด้วยจึงไปจับกุมตัวทั้งสองคนมาสอบสวนโดยรับปากว่าจะกันไว้เป็นพยานหากทั้งสองคนให้การยืนยันว่าใครคือคนร้ายที่ยิงนายเต็งตายซึ่งนายตันและนายริ้วพ่อของนายจำลัดได้มาให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนและช่วยพูดกับนายจำรัดและนายขาให้ยอมให้การที่เป็นประโยชน์เพื่อโทษหนักจะได้เป็นเบา นายจำรัดและนายขาจึงยอมรับสารภาพพร้อมกับให้การยืนยันว่าในวันคือคนที่ยิงนายเตงตายส่วนนายหลิคือคนที่ชักชวนพวกตนให้เข้าร่วมป้นโดยไปชักชวนพวกตนที่บ้านของนายบางเจ้าพนักง,งานสอบสวนจึงนําตัวนายบางมาสอบปากคําอีกคนหนึ่งซึ่งนายบางให้การเป็นประโยชน์ต่อรูปคดีมากทําให้พยานหลักฐานแน่หนามากขึ้นเมื่อทางฝ่ายปกครองและตํารวจเห็นว่า มีหลักฐานที่จะดำเนินคดีในวันและนายหลี่จนดิ้นไม่หลุดแน่แล้วก็ได้ทําการจับกลุ่มตัวนายวันกับนายหลี่มาสอ,สอบสวนดำเนินคดีโดยยึดปืนลูกซองหนึ่งกระบอกกระสุนอีกจํานวนหนึ่งได้จากบ้านของนายวันด้วยจึงส่งปืนกระบอกดังกล่าวและกระสุนปืนที่ยึดได้ไปตรวจสอบเทียบเคียงกับปอกกระสุนซึ่งพบในที่เกิดเหตุว่าถูกยิงจากปืนกระบอกเดียวกันหรือไม่ในชั้นสอบสวนนายวันและนายหลี่ ต่างปฏิเสธข้อก่าวหาทั้งหมดโดยอ้างฐานที่อยู่ในขณะเกิดเหตุซึ่งนายวันได้ให้การยอมรับว่าปืนกระบอกดังกล่าวเป็นของตนเองซึ่งเป็นปืนที่ถูกต้องตามกฎหมายหลังจากการสอบสวนเสร็จสิ้นได้ฝากขังนายวันและนายหลีไว้ที่เรือนจำจังหวัดพิจิตรพร้อมกับสงมอบสำนวนการสอบสวนให้อัยการเพื่อฟอ้องร้องนายวันและนายหลีต่อสารจังหวัดพิจิตรต่อไป ในการสอบปากคำจำเลยในชั้นศานลนายฤิได้ให้การรับสารภาพต่อศาลส่วนนายวันยังคงปฏิเสธข้อกล่าวหาทั้งหมดเช่นเดิมผลการพิจารณาของศาลจังหวัดพิจิตรซึ่งเป็นศาลชั้นต้นฟังตามคำพยานโจทย์ว่าจำเลยทั้งสองมีความผิดดังข้อหาจริงจึงพิพากษาลงโทษประหารชีวิตนายวันจำเลยตามมาตรา250ข้อ5ส่วนนายฤิจำเลย มีความผิดตามมาตรา310ประกอบด้วยมาตรา65ให้ลงโทษจำคุกในายลิไว้มีกำหนด12ปีกับให้จำเลยทั้งสองช่วยกันคืนหรือใช้ราคาทรัพย์ที่ยังไม่ได้คืนให้เจ้าของด้วยปืนของกลางให้ลิบเสียหลังจากศาลชั้นต้นตัดสินคดีแล้วทางเรือนจำจังหวัดพิจิตรได้ส่งตัวขอชอวันไปคุมขังที่เรือนจำมหันตโทษตำบลบางขวาง ซึ่งเป็นเรือนจำเพียงแห่งเดียวที่รับโทษตั้งแต่30ปีขึ้นไปจนถึงตลอดชีวิตและประหารชีวิตในสมัยนั้นทั้งขอชอวันและขอชอลิต่างยื่นอุทธรณ์ผลการพิจารณาของศาลอุทธรณ์ได้ตัดสินยืนตามศาลชั้นต้นขอชอวันและขอชอลิถึงจะอยู่คนละเรือนจำแล้วแต่ก็ยังคงร่วมกันยื่นฎีกาต่อศาลโดยขอต่อสู้ในข้อเท็จจริง วันที่23มกราคมพศส4 8 1ศาสาีการมีคำพิพากษาที่940พศส4 8 1คดีระหว่างอายการพิจิตกับนายวันมายังนายหลีอินทราโอภาสจำเลยเรื่องป้นค่าเจ้าทรัพย์มีใจความว่าสารีกาได้ตรวจสำนวนและฟังคารมของโจทก์จำเลยทั้งสองฝ่ายประชุมปรึกษาคดีตลอดแล้วได้ความว่า วันเกิดเหตุเวลาลาวครึ่งคืนมีคนร้ายประมาณ5-6ถึงคนเข้าป้นบ้านนายเตงเจ้าทรัพย์คนร้ายถืออาวุธปืนขึ้นบนเรือนเจ้าทรัพย์สามคนนอกนั้นอยู่บนพื้นดินข้างล่างนายเตงช่วยเหล็กแหลมสําหรับแทงปลาออกมาที่ระเบียงเรือนจะต่อสู้กับคนร้ายคนร้ายคนหนึ่งใช้ปืนลูกซองยิงนายเตงล้มลงขาดใจตายทันทีแล้วคนร้ายเข้าค้นเก็บทรัพย์ของเจ้าทรัพย์และของบุตรภรรยาเจ้าทรัพย์ไปได้ รวมราคา391บาท20สตางค์โจรมีพยายนยันจำเลยอ,อยู่คือนายจำหลัดนายขาคนร้ายที่ไปป้นทรับลายนี้และเป็นคนที่ไปคอยอยู่ที่พื้นดินซึ่งโจทไทด้กันเอาไว้เป็นพยายนเบิกความว่านายีจจำเลยเป็นคนชักชวนให้ไปป้นบ้านในาเต่งและเป็นคนนำทางไปทั้งบอกให้ทราบถึงทางที่จะขึ้นเรือนกับทางที่จะหนีนายวันจำเลยกับพวกอีกสองคน เป็นคนขึ้นเรือนเจ้าทรัพย์และนายวันได้ใช้อาวุธปืนยิงเจ้าทรัพย์ที่ระเบียงเรือนนายบางพยานโจท์อีกปากหนึ่งว่านายหลิจำเลยมาชักชวนนายจำรัดนายขาที่บ้านพยานให้ไปทําการต้นโดยนายฤิได้พูดชักชวนพยานด้วยแต่พยานไม่ไปทั้งมีนายริ้วนายตันเบิกความว่าจำเลยทั้งสองคนนี้กับนายจำรัดนายขาและพักพวกอีกสองคนประชุมเลี้ยงสุราการที่บ้านนายริ้ว โดยนายลีเป็นคนนำสุราสองขวดมาเลี้ยงเลี้ยงสุรากันเสร็จแล้วคนพวกนั้นพากันออกจากบ้านนายริวไปมีอาวุธปืนและขวานคบมือด้วยแล้วในคืนวันนั้นเองเวลาดึกนายจำลัดซึ่งเป็นบุตรนายริวกลับมาบ้านบอกนายริวว่าไปป้นบ้านนายเตงในวันยิงนายเตงตายเสียแล้วพยานสำคัญของโจทย์คือนางสาวกิมไลบุตรตีนายเตงเบิกความว่าเมื่อเกิดเหตุพยานนอนอยู่ในเรือนห้องใน ได้ยินเสียงนางเล็กมันดาซึ่งนอนอยู่ในครัวเรียกให้ช่วยพยานไขใส้ตะเกียงลวที่จุดไว้ให้สว่างแล้วถือออกมานอกห้องเห็นนายเตงบิดาถือเหล็กแหลมตั้งท่าจะแทงคนร้ายสามคนอยู่ที่ระเบียงเรือนทันใดนั้นคนร้ายคนหนึ่งซึ่งพยานจําได้ว่าเป็นนายวันจําเลยใช้อาวุธปืนยิงเจ้าทรัพย์ล้มลงพยานร้องขึ้นนายวันกู่เข็นไม่ให้ร้องแล้วคนร้ายอีกสองคนแย่งตะเกียงจากพยาน เอาไปสองค้นหาทรัพในห้องส่วนในวันยืนคุมพยานไว้และในวันหักลำกล้องปืนออกบรรจุกระสุนใหม่ปอกกระสุนปืนที่ยิงแล้วก็เด็นตกอยู่ข้างศพเจ้าทรัพนอกจากนั้นพยานโจทย์ได้สืบในแช่มผู้ใหญ่บ้านเบิกความว่าพยานไปที่เกิดเหตุเห็นปอกกระสุนปืนหนึ่งปอกตกอยู่ข้างศพในเต็งพยานเก็บปอกไว้เขียนชื่อพยานลงเป็นเครื่องหมายแล้วมอบส่งให้นายอำเภอ และมีนายทวินนายอำเภอยืนยันว่าพยานได้รับมอบปอกกระสุนปืนไว้จากนายแชม่มเป็นปอกกระสุนปืนตากวางพยานไปตรวจค้นของกลางที่บ้านในวันจำเลยได้อาวุธปืนหนึ่งกระบอกกับกระสุนปืนและปอกกระสุนปืนด้วยซึ่งเป็นกระสุนปืนตากวางเหมือนกันพยานได้ส่งปืนกับปอกกระสุนปืนที่นายแช่มเก็บได้ไปให้เจ้าพนักงานตำรวจสันติบาลทำการตรวจพิสูจน์และในข้อนี้โจทย์ได้นำสืบในพันตำรวจตีเอส เบิกความว่าพยานเป็นผู้ชำนาญการพิเศษได้ตรวจพิสูจน์อาวุธปืนและปลอกกระสุนปืนของกลางแล้วปรากฏว่าปอกกระสุนปืนของกลางเป็นปอกกระสุนปืนที่ใช้ยิงจากปืนกระบอกของกลางนั่นเองสารดีกาได้พิเคราะห์ดูคำพยานโจ์โดยถี่ถ้วนแล้วเห็นว่าไม่มีเหตุหนึ่งเหตุใดกระทำให้สงสัยได้ว่าจำเลยไม่มีความผิดจริงจริงอยู่คำของนายจำหลัดนายข่านั้นเป็นคำของผู้ไร้ซัดทอดกัน แต่โจทย์มีคำพยานประกอบคำซัดนี้อยู่อย่างหนาแน่นและสารนี้เห็นพ้องกับสารล่างทั้งสองว่าคำของนางสาวกิมไลรับฟังเชื่อได้ว่าเป็นความสัตย์จริงที่จำเลยต่อสู้ว่าตรงที่นางสาวกิมไลออกมายืนอยู่มีฝาเรือนบงังนางสาวกิมไลไม่สามารถจะเห็นเหตุหการ,ารณ์ได้สารนี้ได้ตรวจพิเคราะห์คำพยานประกอบกับแผนที่แล้วเห็นว่าเรือนห้องกลางด้านที่ติดกับระเบียงนั้นไม่มีฝาบางัง นางสาวกิมไล้ออกจากเรือนห้องในมายืนอยู่นอกประตูแล้วอาจมองเห็นเหตุหการณ์ทางด้านระเบียงและกระดานที่ทอดเป็นสะพานได้ยิ่งกว่านั้นนางสาวกิมไล้มีตะเกียงถือติดมือออกมาด้วยจึงไม่มีทางสงสัยว่านางสาวกิมไลจะมองเห็นเหตุหการณ์ไม่ได้เพราะอยู่ใกล้ๆกับเจ้าทรัพย์และนายวันจำเลยด้วยส่วนข้อชี้จำเลยต่อสู้อีกว่านางสาวกิมไล้กับนข่าเบิกความแตกต่างกันนั้น สาลนี้เห็นพ้องกับสารอุทธรว่าพยายนไม่ได้เบิกความขัดแย้งกันเลยนางสาวกิมไลว่านายวันจำเลยยืนยิงที่กระดานสะพานนายข่าวว่านายวันจำเลยยืนยิงที่ระเบียงแต่ความจริงนางสาวกิมไลได้กล่าวชัดเจนว่านายวันได้ยิงเจ้าทรัพย์ในขณะที่นายวันก้าวจากกระดานสะพานขึ้นมาบนระเบียงอันหนึ่งปรากฏว่านางสาวกิมไลได้บอกเหตุการณ์ต่อผู้ใหญ่บ้านในคืนเกิดเหตุนั้นเอง และบอกว่าจําคนร้ายที่ยิงใาเเจงได้โดยเคยเห็นหน้ามาแต่ก่อนทั้งต่อมาอีกเจวันพยายนได้ไปชี้ตัวจําเลยถูกต้องด้วยไม่มีเหตุผลกระทําให้เห็นว่านางสาวกิมไลคงจะแกล้งใส่ความแก่ในวันได้ถ้าหากว่าภรรยาและบุตรีเจ้าทรัพย์เจตนาจะใส่ความในวันย่อมเป็นการแน่ว่านางเล็กและนางสาวสําลีภรรยาและบุตรีเจ้าทรัพย์อีกคนหนึ่งคงจะมาเบิกความยืนยันว่า จำในวันจำเลยได้แต่ตรงกันข้ามนางเล็กก็ดีนางสาวสำลีก็ดีได้บอกเจ้าพนักงานตั้งแต่แรกว่าไม่เห็นคนร้ายที่ยิงเจ้าสัพย์ส่วนคำพยานหลักฐานของในวันจำเลยศาลนี้เห็นว่าไม่มีน้ำหนักหักล้างพยานหลักฐานของโจทได้นายลิดีกาเสนอว่าโจทมีแต่พวกผู้ร้ายคือนายจำรัดนายขาและญาติของผู้ร้ายเบิกความยืนยันจำเลยนี้ แต่ความจริงปรากฏว่านายหลีได้ให้การรับสารภาพต่อหน้าศาลและอธิบายเหตุการณ์ต่างๆโดยละเอียดที่นายหลีต่อสู้ว่าที่เคยให้การต่อศาลดังนั้นไม่ใช่ความจริงได้ให้การรับสารภาพเพราะเจ้าพนักงานผู้ทําการสอบสวนได้หลอกลวงว่าถ้าจําเลยให้การรับสารภาพซัดทอดผู้ร้ายคนอื่นจะปล่อยนายหลีและกันไว้เป็นพยานนั้นศาลนี้ไม่เชื่อเลย ที่นายหลีว่าเมื่อให้การรับสารภาพต่อหน้าศาลไม่รู้สึกว่าเป็นจำเลยยังหลงเชื่อตามคำเจ้าพนักงานสอบสวนว่าจะก,กันมาเป็นพยานนั้นไม่น่าเชื่อเลยเพราะย่อมเป็นการแน่ว่าเมื่อจำเลยอยู่ในคอกและสารได้อ่านฟ้องให้จำเลยฟังสารถามคำให้การของจำเลยตามระเบียบย่อมเป็นการแน่ว่าจำเลยคนหนึ่งคนใดคงจะรู้ดีอยู่แล้วว่าได้ให้การในฐานเป็นจำเลยดีการจำเลยฟังไม่ขึ้น จึงพร้อมการพิพากษายืนตามคำพิพากษาสารอุทธรให้ยกดีกาจำเลยทั้งสองเสียหลังจากนชวันถูกสารดีกาตัดสินยืนกลายเป็นนักโทษประหารเด็ดขาดแล้วเขาได้ทำหนังสือถวายดีกาทูนเก้าเพื่อขอพระราชทานอภัยโทษตามสิทธิ์แต่สุดท้ายดีกาฉบับดังกล่าวได้ถูกกระทรวงมหาดไทยสั่งยกวันที่10มกราคม พศส4 8 2เวลาประมาณ4นาฬิกาเจ้าหน้าที่พี่เลี้ยงของเรือนจำาหารตะโทษจำนวนหลายนายได้เข้าไปทำการเบิกตัวนักโทษประหารภายในแดนหนึ่งจำนวน6คนได้แก่ 1. นชสังสว่างใจอายุ33ปีคดีฆ่าคนตายโดยเจตนา 2. นชใช้ชกระตันยูอายุ40ปีคดีฆ่าคนตายโดยเจตนา3 นชทาหรือจันทาสายทันอายุ29ปีคดีฆ่าคนตายโดยเจตนา4นชชั้นน้ำจันอายุ26ปีคดีฆ่าคนตายโดยเจตนา5นชวันมายังอายุ31ปีคดีปล้นและฆ่าเจ้าทรัพย์6นชสวัสดชูนามอายุ28ปีคดีร่วมกันฆ่าคนตายโดยเจตนา มาดำเนินการตามขั้นตอนก่อนการประหารชีวิตหลังจากพิมพ์ลายนิ้วมือนักโทษทั้ง6คนเสร็จพัสดีเวรของเรือนจำได้เข้ามาอ่านคำสั่งยกดีกาให้นักโทษประหารทั้งหมดฟังทีละคนแล้วให้เซนทราบในคำสั่งนั้นจากนั้นได้ให้ทำพินัยกรรมและเปิดโอกาสให้เขียนจดหมายสั่งเสียถึงญาติเสร็จแล้วพี่เลี้ยงนำอาหารมื้อสุดท้ายมาให้นักโทษประหารทุกคนกิน ต่อจากนั้นจึงเป็นพิธีทางศาสนาโดยนิมนต์พระสงฆ์มาเทศนาธรรมที่ใต้หอรักษาการ7ชั้นซึ่งนักโทษประหารทั้ง6กคนต่างตั้งใจฟังอย่างสงบหลังจากเสร็จพิธีทางศาสนาแล้วพี่เลี้ยงได้นำตัวนอชอสังและนอชอใช้ไปทําการประหารก่อนเป็นคู่แรกเมื่อทําการประหารเสร็จพี่เลี้ยงได้นำตัวนอชอทาและนอชอชั้นไปประหารเป็นคู่ที่สอง หลังจากประหารเสร็จแล้วจึงนำตัวนอชอวันและนอชอสวัสด์ไปประหารเป็นคู่สุดท้ายโดยผูกมัดตัวนอชอวันที่หลักประหารหลักที่1ผูกมัดตัวนอชอสวัสดที่หลักประหารหลักที่สองพี่เลี้ยงได้ทำการตั้งเป้าตาวัวให้ตรงกับหัวใจของนักโทษทั้งสองแล้วเอาใส่แห้งโรยรอบหลักประหารไว้สำหรับใช้ซับเลือดจิ่จะไหลเจิ่งนองลงมาแล้วแจ้งความพร้อมให้หัวหน้าชุดประหารทราบ พลเล็งปืนเข้าทําการตั้งศูนย์ปืนให้ตรงกับเป้าตาวัวซึ่งเป็นจุดที่ตั้งของหัวใจนักโทษจากนั้นนายทิพย์มียศเพชฌฆาตมือหนึ่งได้เข้าประจําแท่นปืนแท่นที่หนึ่งนายเหรียญเพิ่มกําลังเมืองเพชฌฆาตมือสองเข้าประจําแท่นปืนแท่นที่สองเมื่อเพชฌฆาตทั้งสองนายทําการตรวจสอบศูนย์ปืนแล้วเห็นว่าศูนย์ปืนตรงเป้าดีแล้วก็ได้แจ้งความพร้อมให้หัวหน้าชุดประหารทราบ ธงแดงในมือของหัวหน้าชุดทหารก็ได้สบัดลงเป็นสัญญาณให้ทำการเหนี่ยวไกปืนได้เพชรฆาาทั้งสองไาย,ยิงปืนออกไปพร้อมกันเป็นชุดกระสุนพุ่งเข้าใจกลางเป้าตาวัวทะลุเข้าสู่หัวใจทางแผ่นหลังของนักโทษที่หลักประหารแล้วทะลุล่างออกทางด้านหน้าเข้าฝังในกระสอบทรายเลือดทะลักออกจากบาดแผลไหลลงสู่พื้นที่มีทรายรองรับทำให้นอชอวันและนอชอสวัสด ทนพิษบาดแผลไม่ไหวขาดใจตายคาหลักประหารในทันทีทำการประหารเมื่อเวลา5นาฬิกา41นาทีไม่ทราบจำนวนกระสุนที่ใช้ในการประหารในครั้งนี้หลังจากแพทย์ตรวจสอบว่านักโทษทั้งคู่ขาดใจตายไปแน่นอนแล้วพี่เลี้ยงได้นำร่างนักโทษประหารทั้ง6กลายมานอนคว่ำหน้าเรียงไว้ที่หน้าหลักประหารเพื่อให้เจ้าหน้าที่ทำการพิมพ์ลายนิ้วมืออีกครั้ง เป็นอันเสร็จสิ้นการประหารในครั้งนี้นชวันมายังอายุ31ปีหมายเลขประจำตัว95.82นับเป็นนักโทษประหารชีวิตด้วยการยิงเป้าโดยพชเพชาคาของเรือนจำมหันตโทษลายที่52ครับก็เป็นอันจบเรื่องเล่าของผมไปอีกเรื่องหนึ่งหากฟังแล้วถูกใจก็ขอให้ช่วยกดไลค์ให้ผมด้วยแล้วแชร์กันต่อไป เพื่อให้ผู้อื่นได้รับฟังกันบ้างสำหรับผู้ที่เพิ่งเข้ามารับฟังใหม่รวมทั้งผู้ที่เคยรับฟังแล้วและสนใจที่จะติดตามรับฟังเรื่องเล่าของผมก็ขอให้ท่านสับตะไคร้ให้ละเอียดแล้วนำไปตากแดดจนแห้งนำมาชงน้ำร้อนเป็นชาตะไคร้ช่วยในการขับเหงือ่อบรรเทาอาการไอขับเสมหะบำรุงหัวใจขับปัสสาวะและอีกสารพัดประโยชน์ต่อร่างกาย เป็นสมุนไพรใกล้ตัวที่ดีมากอย่างหนึ่งครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ